อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต
แตงจ๋า อ่ะยี่สิบบาทจ้า
ขอบคุณครับนะ
แตงถามอะไรหน่อยสิ
ครับ
เฝ้าร้านแบบนี้ทุกวันทุกวันไม่เบื่อบ้างเหรอเคยคิดจะไปทำงานอย่างอื่นกับเขาบ้างไหม
เคยครับนะแปงไปสมัครมาหลายที่แล้วนะครับแต่ไปทีไรก็เกือบมีเรื่องกับเขาทุกทีเลย
ทำไมวะ
ก็แค่แปงยื่นเอกสารเนี่ยครับเขาขอที่อยู่แปงครับ
ฮะ
ใครมันจะไปบ้าให้ล่ะครับนะให้แล้วแปงจะไปอยู่ที่ไหน
เขาขอที่อยู่แกแกก็เลยคิดว่าเขาจะมาอยู่เองว่างั้นสิ
ใช่ครับนะยังไม่ทันรู้จักกันเลยครับมาขอที่อยู่แบบนี้มันน่าโมโหไหมล่ะครับ
โมโหเนาะเป็นฉันน่ะฉันต่อยแล้ว
ใช่ ต่อยมันใช่ไหม
ต่อยแกนี่แหละอะไรของแกเนี่ยแกบ้าหรือเปล่าประสาทหรือเปล่าเนี่ยแปงเอ้ยอุ้ยคุยกับแกเนี่ยเหมือนจะประสาทแทนแกนะเนี่ยอุ้ยไม่เอาละ
ประสาทมันใหญ่นะครับเอาเป็นกระท่อมพอ
โอ้ย พูดด้วยของขึ้น
เอ้า สั่งหมูสับทำไมได้หมูกรอบไปเนี่ย
ค่ะ โอเคค่ะ
สงสัยทำผิดไม่เป็นไร กินเหมือนเดิม
พี่วินพี่วินอย่าเพิ่งกินค่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะทำผิดพี่ก็กินได้ไม่เป็นไรหรอก
เออไม่ใช่ค่ะนี่มันข้าวของน้องซันน้องซันโทรมาสั่งไว้ เออน้องซันค่ะเดี๋ยวพี่ลี่ทำให้ใหม่นะคะ
ไม่เป็นไรครับพี่ลี่ผมเปลี่ยนใจละ จะไปหาชาบูกินดีกว่า
เอ้า น้องซันเดี๋ยวพี่ลี่ทำให้ใหม่กลับมาก่อนค่ะ
ลี่พี่ไม่กินแล้วนะ
เอ้า
เอาเฮ้ย
นางเล่ทำอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือเลยแกเนี่ย
นี่พี่วินกับน้องซันยังไม่ดีกันอีกเหรอนี่ก็หลายวันแล้วนะ
ดีกับผีอะไรล่ะต่อยกันขนาดนั้นน่ะ
หือ
เออ
มันคืออะไรพี่
ไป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 
พี่ไม่
แกด่าใคร
ก็ด่าเว้ย
น้องซันน้องซันน้องซัน
นี่นะนะอยู่บ้านเดียวกันยังไม่คุยกันสักแอะเลยเดินสวนกันก็ไม่มองหน้ากันอ่ะมีอยู่วันหนึ่งน้องซันปวดฉี่มากจะเข้าห้องน้ำไงพอเจอคุณวินเดินสวนออกมาเท่านั้นแหละโอ้โหเลี้ยวไปฉี่ข้างเสาเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงดิ น้องซันบอกว่าทำตัวเป็นหมาดีกว่าต้องเห็นหน้าพี่ใจหมา
โอ้โห
เอาตรงนะ ฉันอยู่บ้านนี้มาเกือบสิบปีอะยังไม่เคยเห็นสองคนนี้โกรธกันขนาดนี้เลยอะ
นั่นน่ะสิ ฉันน่ะพลอยเครียดไปด้วยเลยนะเนี่ย ไปกินข้าวบ้านนั้นทีไรนะอึดอัดทุกทีเลย
อุ้ยเขาไม่ค่อยคุยกันเหรอนะ
น้ากินเยอะจ้ะ บอกเขาไม่ยอมไปนั่งกินด้วยกันนะสิ แล้วกับข้าวมันก็เหลือเยอะแยะเลยอ่ะน้าเสียดายน้าก็เลยกินคนเดียวจนหมดเลย
อึดอัดอึดอัดท้องอะเนาะ
แน่นมากเลยนะ
แต่ลี่เชื่อนะว่าคนอย่างพี่เอิร์ธอ่ะคงไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้แน่นอน ยังไงเขาก็ต้องหาทางให้พี่วินกับน้องซันเคลียร์ใจกันได้แน่
ใช่
อ้ายกับบลูคือกันออมเอ้ยว่าเหตุจังได้เหตุสองคนนั้นมันขึ้นดีกัน
เนาะ ไอ้บอมก็มาบอกให้หนูฟังคือกันเด้ว่าไอ้วินเนี่ยตอนอยู่กองท้ายเบิ้งแปลกๆไปให้ปึ้งปังปึ้งปังเบิดมือ
เต้
อืม
พี่วินปึ้งปังโมโห
ปึ้งปังพอตดแตกค่ะ เห็นบอกว่าไอ้วินเด้อบ่เว้าบ่จ๋ากับผู้ใดกินแต่ทั่วแก่เครียดจนตดแตกนี่แหละ
แต่มันก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ตอนพี่วินกับพี่ซันอยู่บ้านนะคะ ก็ทำตัวน่าอึดอัดแบบนี้แหละค่ะ พี่เอิร์ธพยายามช่วยแล้วนะคะ แต่ก็ ดูสิคะ พี่เอิร์ธอุตส่าห์วางแผนซื้อเมี่ยงปลามา กะให้มานั่งกินด้วยกัน ด้านเอาเนื้อไปคนละข้าง เหลือแต่ก้างให้เราสังงั้นน่ะ
นั่นสิลูก ตั้งแต่กลับมาจากสตูดิโอวันนั้นก็ไม่คุยกันเลยสักคำ
แล้วสองคนนั้นเคยทะเลาะกันแบบนี้บ้างไหมคะ
เคยลูก ตอนไอ้วินป ห้า
ฮะ
ตอนนั้นมันแย่งจักรยานกัน ไม่คุยกันตั้งหลายวันเลยจนแม่ได้ขู่ว่า ถ้าไม่คืนดีกันนะ จะไม่พาไปดูไดโนเสาร์ที่ภูเวียง
เออแต่ตอนนี้โตขนาดนี้แล้ว ไดโนเสาร์คงใช้ไม่ได้แล้วมั้งคะ
ใช่ลูกไดโนเสาร์ใช้ไม่ได้ แต่อันนี้อาจจะใช้ได้ น้องเฌอขาดูสิคะ พี่ได้ gift voucher พูลวิลล่าริมทะเลที่ภูเก็ตมาด้วยนะคะลูก
โอ้ย จริงเหรอคะอุ้ยน่าไปมากเลยค่ะ
จริงค่ะ
แล้วไปกันได้กี่คนนะคะ
โอ้โหไปได้หมดบ้านเลยลูก
โอ้
แล้วใครมีแฟนนะ พาแฟนไปด้วยก็ได้ โอ้ยริมทะเลนะ ตอนพระอาทิตย์ตกดินนะ บรรยากาศโรแมนติกสุดๆ
โห
แล้วริมทะเลนะคะ มีสาวๆใส่บิกินี่เต็มไปหมดเลย โอ้โห
โอ้โห
สนใจเปล่าพวกแก
เฮ้ย เป็นไงคะ
สั้น เอ้า บักวิน โอ้ย บ่หัวซ่าเลย
บ่หัวซาเลย
เบิ่งที่ละออมแห้งเป็นแนวนี้ไอแห้งเขียดแห้งเลย
โอ้ยเป็นตาเขียดอยู่ดอกจ้าเรื่องพี่น้องทะเลาะกันเนาะ
เขียดย้อนซื้อว่าเฉอมาแพงนี่ล่ะ
เฮ้ยไม่ได้ห่วงน้องเลย
เอากับห่วงน้องอยู่แต่ว่าไอ้ลงทุนปานนี้แล้วมันยังบ่ขึ้นดีกันอยู่
อุ้ย หนูว่าหนูมีวิธีเฮ็ดให้สองคนนั้นคืนดีกัน
จังไหน
หนูว่าไอเอิร์ธน่ะใส่ไม้อ่อนเกินไป
ฮะ
เป็นเอื่อยไงเขาต้องใส่ไม้
อ้ายเป็นอ้ายกับพ่อ
คิดว่าพี่เอิร์ธไม่ทำหรอคะ แข็งจนมีคนเจ็บตัวเลยนะคะ
ว้าย นี่ยังกระดอดเนี่ยฮะ จะทะเลาะกันไปถึงไหนวะ พวกแกเป็นพี่น้องกันนะเว้ยทำไมไม่คุยกันดีๆถ้าแม่รู้ว่าแกสองคนเป็นแบบนี้แม่จะรู้สึกยังไง ฮะ
ถ้าแม่เห็นเนี่ย แม่เขาจะได้รู้ไงว่าไอ้ลูกคนเล็กที่แม่เลี้ยงมาแบบตามใจเนี่ย มันเอาแต่ใจมันไม่สนใจไผขนาดต่อยพี่มันเนี่ยมันยังไม่ขอโทษเลย
ก็ดี แม่ก็จะได้รู้ว่าลูกคนกลางของแม่เนี่ยสอนอะไรดีๆไปเนี่ยไม่เคยจำใส่หัว ทำอะไรเนี่ยไม่เคยแคร์ความรู้สึกคนอื่นนึกถึงแต่ตัวเองนึกถึงแต่เรื่องเงินทำอะไรไม่รู้จักคิด
โอ้ยบักสั้น
โอ้ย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 เศร้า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 บอกให้เศร้าบอกให้เศร้า
เขาต่อยกันอีกเหรอคะ
เปล่าค่ะ
แล้วใครเจ็บตัวล่ะคะเนี่ย
ก็พี่เอิร์ธเนี่ยแหละค่ะตบโต๊ะจนมือแดงเลยค่ะนี่ผ่านไปสามวันแล้วนะคะยังบวมอยู่หน่อยๆเลยค่ะ
โอ้มันเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิดเนี่ยนี่
อีหลี
ค่ะ
อุ้ยนี่ไม่อ่อนก็ใส่บ่ได้ไม่แข็งก็ใส่บ่ได้ สิเฮ็ดจังใดให้สองคนนั้นคืนดีกันละบาด
คืออายว่าตอนนี้มันห่อนกันทั้งคู่เลย ต้องถ่ายให้มันเย็นลงก่อนจังคุยกัน แต่ว่าอายก็บ่รู้ว่าอีกโดนปันได้สองคนนี้จังสิหันหน้าเข้าหากัน
หันหน้าเข้าหากัน
ของอะไรเหรอเชอที่จะทำให้พี่วินกับพี่ซันหันหน้าเข้าหากัน
อืมจำได้ว่าอยู่ในกล่องนี้นี่แหละ ไหนเนี่ย
อันนี้เหรอ
ไหน
อาบน้ำด้วยกัน จะได้หันมาถูสบู่ให้กันงี้เหรอ
โอ้ยไม่ใช่ นี่ไงอันนี้ต่างหาก
ฮะกุญแจมือ มันจะช่วยให้พี่วินกับพี่ซันคืนดีกันยังไงอะ
ก็เดี๋ยวเรานะเอากุญแจมือเนี่ยไปใส่ไว้ที่ข้อมือของพี่ทั้งสองคนแล้วคราวนี้เขาก็จะหนีไปไหนไม่ได้ก็ต้องคุยกันพอได้คุยกันเนี่ยก็จะได้ปรับความเข้าใจกันไง
อ๋อ แต่ว่าเราจะใส่กุญแจมือยังไงอะพี่เขาตัวโตกว่าเรา ไม่ใช่จะจับง่ายๆนะ
อืม
หรือเราจะให้พี่เอิร์ธช่วยไหม
เฮ้ยไม่ได้ เพราะคนดีอย่างพี่เอิร์ธเนี่ยไม่มีทางเห็นด้วยกับวิธีชั่วๆแบบนี้หรอก
งั้นเราก็คนชั่วสิ
ไม่ต้องพูด เอาน่าคิดซะว่าทำเพื่อให้พี่วินกับพี่ซันเนี่ยคืนดีกัน ก็เราทำชั่วเพื่อสันติภาพไง พี่พอลล่าบอกว่าตอนนี้พี่ซันคุยกับพี่ลี่อยู่ที่ร้าน เพราะฉะนั้นแผนการของเราก็คือต้องล่อพี่วินไปที่ร้านนั้นให้ได้ แล้วก็หาจังหวะใส่กุญแจมือด้วย
โอ้ย น้องลิซซี่นี่เป็นเป็นหายหายแท้นอโอ้ย หวนหวยดี โอ้ย โอ้โหโอ้โห
อ้าวพี่วินตื่นแล้วเหรอคะ หิวหรือยังคะเนี่ยไปหาอะไรกินข้างนอกกันดีไหมคะ
เดี๋ยวก่อน นี่ที่เชอตัวจริงไหมเนี่ย อยู่ดีๆมาหวังดีกับพี่ได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้หวังดีค่ะ แค่ขี้เกียจฟังคนบ่นหิวค่ะ
ก็พี่เจ็บก้นเดินไปไหนมาไหนก็ลำบากไงเดี๋ยวก็ต้องรีบกินรีบไปทำงานต่อเออ พี่ให้ยี่สิบบาทไปซื้ออะไรมาให้พี่กินหน่อยดิ
ได้ค่ะ
อ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ พวกเชอเนี่ยไม่ได้เป็นคนเห็นแก่เงินนะคะ พี่วินอยากกินอะไรก็ไปซื้อเองสิ ไปเลย
อ๋อได้ งั้นต่อไปนี้นะ โรตีเอ่ยเครปเอ่ยช็อกโกแลตเอ่ยไข่นกกระทาเอ่ยเนี่ยอย่ามาแย่งพี่กินแล้วกัน <laughs> ไม่กินแล้ว ใส่ซ้ำนี้ก็ไม่ได้น้องแพ้วะโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ ไม่ไปซื้อของให้พี่แล้วตามมาทำไม
เชอไม่ได้ตามพี่วินสักหน่อยค่ะ เชอก็แค่จะไปทำธุระของเชอ
หืม
ไม่มีอะไร
ฮึ แล้วล้วงอะไรในกระเป๋า มีอะไรเปล่าหืม
ไม่มีอะไรค่ะ มันจะมีได้ไง
เหรอ
เชอก็แค่จะซ้อมเต้นนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ ทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างหนักคว้าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว
หืม เพลงนี้เขาเต้นแบบนี้เหรอ ไหนต้องเต้นอีกรอบดิ
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ ทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
ฮึบ คิดว่าจะแถพี่รอดเหรอเชอ
พี่วินจะทำอะไรคะเนี่ยโอ๊ยปล่อย เฮ้ยพี่วินหยุดพี่วินเฮ้ย
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ จะทำแบบที่เธอคิดจะทำกับพี่ไง
อะไรอะโอ๊ยปล่อยปล่อยเย้ยเย้ย
ปล่อยอย่าดิ้น
พี่วินหยุดเฮ้ยพี่วิน
เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> พี่บอกให้ พี่ได้ยินแผนของเชอตั้งแต่เชอเนี่ยตามหากุญแจมือเปาๆแล้ว เฮ้ย
พี่วินพี่วินทำอะไรพี่วินหยุด โอ๊ยพี่วินทำอะไรคะเนี่ย
อยู่อย่างนี้ไปเลย เฮ้ย อานานานาอาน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 า มีกุญแจเหรอจ๊ะ
พี่วิน
แต่เชอทำเพราะหวังดี อยากให้พี่วินกับพี่ซันคืนดีกันนะคะ
พี่ไม่ต้องการ
โอ้ยพี่วินงั้นเชอไม่ทำแล้วก็ได้ค่ะปล่อยเชอเถอะนะคะเอามาเร็ว
พี่ไม่ปล่อย พี่จะสั่งสอนเชอที่คิดจะมาเล่นกับคนแบบพี่ยืนอยู่ตรงนี้ไป
โอ้ยพี่
จนกว่าจะสำนึกผิดเข้าใจไหม
พี่วินปล่อยเชอเดี๋ยวนี้ พี่วินหยุด
โอ๊ย
พี่วิน
ไม่พี่จะไปทำงานแล้ว
ปล่อยเชอไปพี่วิน
แหง
ครับลูกพี่
เห็นลี่กับณเดชน์ปะ
เห็นครับ
อยู่ไหนอะ
เห็นเมื่อเช้าครับแต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
โอ้ ไงดีวะ อ่ะแปง
ครับ
อีกสิบนาทีแกเอากุญแจเนี้ยไปไขช่วยเชอหน่อยนะ
ครับ
พี่ล็อกเชอไว้กับประตูรั้วดัดนิสัยเชอหน่อย
อ่า อ่าได้ครับ
โอเค
แล้วพี่วินครับไอ้สิบนาทีที่ว่าเนี่ยสิบนาทีออกจากนี่หรือสิบนาทีต้องไปถึงตรงนั้นครับ
สิบนาทีออกจากนี่
อ่าโอเคโอเค
โอเค
แล้วพี่พี่วินครับจะให้แปงวิ่งหรือเดินไปครับ
แกไม่ต้องไปแล้วนะงั้นเดี๋ยวรอเชอรี่กลับมาเนี่ยแกก็เอากุญแจนี้ไปให้ลี่แล้วให้ลี่ไปช่วยเชอหน่อยโอเค
อ่าครับครับเออไปไป
ไม่ต้องถามอะไรแล้วพี่รีบไปทำงาน
ได้ครับ
ได้นะ
ได้ได้หายห่วง
เอางี้เดี๋ยวฉันไลน์บอกลี่อีกทีแล้วกัน
ครับ
นาลัยก็ไม่อยู่บ้าน สงสัยไปส่งผ้ากับพี่สมพร ให้เราไปบอกใครมาเดียเชอ
ไม่ต้องตามใครมาแล้ว เบาๆนะก็แค่ไปเอาขนมเอาน้ำเอาเสือเอาร่มมาให้เราก็พอ
เชอจะทำอะไรอ่ะ
ในเมื่อพี่วินเนี่ยคิดจะแกล้งเราอยากจะทำให้เราเดือดร้อนโวยวายแล้วก็ปิกนิกตรงนี้มันไปเลย
ฮะ
ก็พอพี่วินกลับมาเนี่ยก็จะได้เห็นว่าเราเนี่ยนั่งกินขนมสบายใจอยู่ แล้วพี่วินนะจะต้องเจ็บใจเพราะกุญแจมืออันเล็กแค่เนี่ยทำอะไรเราไม่ได้สักนิด <laughs> สบายจริงๆ มีทั้งน้ำมีทั้งขนมให้นั่งรอเยาะเย้ยพี่วินทั้งวันก็ยังได้
แล้วถ้าพี่วินกลับดึกล่ะ
อืมก็ไม่เป็นไรแล้วก็แค่ฉีดยากันยุงก็พอ เราเนี่ยจะนั่งรอดูหน้าพี่วินที่อึ้งตอนที่เราเนี่ยกำลังกินขนมอยู่อย่างสบายใจ <laughs>
อ้าว ทำไมไม่ทำหน้ามีความสุขต่อแล้วอ่ะ
เหมือนของที่กินเข้าไปจะออกมาเลยอะ ฮะ โอ้ยโอ้ย เหมือนบุ๋งบุ๋งมารอจ่ออยู่เลยอะ
เราจะมีความสุขต่อไหวไหมอะ
มีความสุขอะไรล่ะถุงอยู่ที่ท้องเนี่ย โอ้ยบุ๋งบุ๋งจะมาออกเลยตอนนี้เนี่ย โอ้โห โอ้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 ยทำไงดีอะ
เฮ้ยพี่ลี่เขาไปไหนวะเนี่ยจะได้เอากุญแจให้สักที
เชอรี่ เชอรี่จ๋าเชอรี่
เฮ้ย เราก็ให้นั้นไหลได้นี่หว่า เฮ้ยไม่ได้ดิ พี่วินบอกให้ให้พี่ลี่เท่านั้น พี่ซัน
แน่น
พี่พอลล่า เฮ้ยก็ไม่ได้อีกอะพี่วินบอกให้ให้พี่ลี่
มันเป็นยังนี่ไหมเนี่ย
ไม่เห็นนะสิสั่งข้าวยังไม่ได้สั่งเลยเนี่ย
เอ้า มันบอกให้ฉันซื้อน้ำมะพร้าวมาฝากเนี่ย
เหรอ
งั้นเดี๋ยวเราแช่ตู้เย็นไว้ให้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันเลย
เออ
เดี๋ยวนะบอกให้
น้องซัน
อืม
มาไต่หลังพี่ทำไมคะเนี่ยพี่มีจืดแล้วนะคะ
ผมอยู่นี้
อ่ะจริงด้วย อ่ะ แล้วอะไรไต่หลังพี่เนี่ย มาที่มาที่ตูดละ
เอ้า
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไร
อ่ะมาที่เอว
อะไร
ไอ้น้องซันแมลงสาบ
แมงสาบ
แมลงสาบช่วยหน่อยค่ะ
แมงสาบอยู่ไหนแมงสาบอยู่ไหน
นี่ดิอยู่ในตัวอุ้ย
พี่ลี่ครับ
ฮะ
แปลกมีเรื่องให้ช่วยอะครับ
โอ้ยเรื่องแกไว้ก่อนเลยมาช่วยจับแมลงสาบก่อนเดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นจะเขย่งไม่กล้าเข้าร้านเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่
ออกมาเดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวมันออกมา
อยู่ที่หลังมันอยู่ที่หลังที่ตีนมันอยู่ที่หลัง
เดี๋ยวมันออกมา ฮะ
อยู่หลัง
อยู่หลังตรงไหนตรงไหน
อยู่หลังเนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้เร็วเร็วเร็ว ไม่โดนมันมันโดนนี่
ตีเลยตีตีตี
เฮ้ยรอให้เสร็จก่อนแล้วกันวะ
ไม่โดนอะไรเลยโดนแต่พี่เนี่ย
โอ๊ยแล้วไม่ตีทำไมแล้วไม่ตี
โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้วปวดท้องบุ๋งบุ๋งจะออกมาให้ได้เลย
เราไขแล้วไขยังไงไขไม่ออกเลย
โอ้ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ท่านี้บุ๋งบุ๋งยิ่งออกง่ายเลย ท้อง
เราทำอย่างอื่นไหม พยายามอย่าไปคิดถึงมันมันอาจจะหายปวดก็ได้
ยังไงอะ
เต้นไหมล่ะเต้นแบบเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ แชทเรามันช่างหนักคว้าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว ยนิดเดียวจะออกมาแล้วโอ้ยเต้นไม่ได้ยิ่งเต้นยิ่งสะเทือน ทำไงดีเนี่ย
เราคิดออกวิธีหนึ่ง
ยังไง
ถ้าเชอหลับ เชอก็จะไม่รู้สึกปวดท้องนะ
แต่ตอนนี้เราปวดท้องมากเลยอ่ะเราจะหลับลงได้ยังไง
เดี๋ยวเราช่วย
โอ๊ย เฮ้ยบุ๋งบุ๋งอย่าเพิ่งออกมาสิโอ๊ย เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
ฟาดหัวเชอแค่ทีเดียวเชอหลับแน่นอน
โอ๊ยไม่ได้จะบ้าเหรอถ้าฟาดหัวเราเนี่ยไม่ใช่แค่หลับนะเราอาจจะตายได้เลยนะ
เชอก็เลือกเอาจะโดนฟาดหรือจะบุ๋งบุ๋งลาดตรงนี้
เออเราไม่เลือกได้ไหมอ่ะ
นิดนึง
ไม่ออกไปเลยโอ๊ย ปวดท้อง